อยู่กับผมเชฟโก้ครับผมและผมผู้ช่วยเชฟปั๊มบ้านปรุงครับ ตอนนี้เราจะทำส่วนผสมคนแพ้กันนะครับ เริ่มด้วยนะครับใส่นะครับพริกป่นนะครับ สองซีมิเกอร์ครับ
พอแล้วเดี๋ยวกูแพ้
แล้วก็โอวัลตินหนึ่งห่อครับผม
เอ้ย
อย่าพูดคำหยาบครับอย่าพูดคำหยาบครับ แล้วก็ มอคโคน่าคีโอหนึ่งห่อครับ อันนี้คือส่วนผสมพิเศษเลยนะครับ ชอบแน่ แล้วก็ก้อนก้อนหินนะครับ อันนี้เป็นเพื่อทำให้มันคนง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้เราจะไปเติมน้ำร้อนกันนะครับ ก็คือ วันนี้ผมจะหนึ่งหนึ่งไก่ปั๊มในฐานะที่ผมแม่งเคยเป็นราชา FREEFIRE มาก่อน แล้ววันนี้ปั๊มมันอยากจะมาไทยอาร์แอกับผมนะ ถ้าเกิดใครแพ้นะครับ ต้องแดกอันนี้นะครับหมดแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำร้อนกันครับมา
เติมน้ำนะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายน้ำก๊อกหน้าบ้านครับ นี่
น้ำร้อนไม่ได้เหรอวะ
น้ำร้อนไม่ได้
มันไม่ละลาย
น้ำร้อนแล้วมันจะทำให้ส่วนผสมมันเคลื่อนไหว นี่ครับ
โอ้โหโกเฮีย
โอเค
อย่างเฮียเลย
เดี๋ยวเราจะทำการคนครับ
เลย
นี่คือเครื่องปรุงคนแพ้ โอ้โหอายิโนโมโตะเลยอ่ะ
โห
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ ว่าใครจะชนะหรือแพ้ ฝากกดกำลังใจกดไลค์กดหัวใจให้กับพวกผมด้วยนะครับ มาแล้วตอนนี้เราได้ห้องแล้วครับ ก็คือให้ไอ้สำรวย แม่งสร้างให้ครับมาสำรวยเพื่อรักมา เดี๋ยวผมให้แม่งกดเลยครับ พร้อมเปล่าปั๊ม แม่งไม่รู้จักราชา FREEFIRE แล้ว
มากับดวง
กดดิ กดเออรออะไรล่ะ กดเลยครับพี่ชาย เออแค่นี้แหละขยะเอ้ย เอาปืนอะไรเอาปืนพกดีกว่าวะกูว่า อ่าพกปืนพกปืนพกปืนพกเอาปืนพก
ได้ได้
เอากี่ตัว
เอาสามตัวไหม
สามตัวนะโอเค เดี๋ยวผมเล่นปืนพก ไหนอะมึงอยู่ไหนวะ
เปิดดิ
ชัวร์ชัวร์
มึงลองยิงให้กูได้ยินเสียงดิ
ชัวร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่แล้วนะ ไหนอะหนูออกมาคาร์บอย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอ้ย
หนูหนูหนูโอ้ปืนพกไม่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึง
ไม่พกพกรัวพกรัวมันคือปืนพกรัว
ไม่นับไม่นับไอ้สัตว์
เอ้ยไม่เกี่ยวอ่าปืนควายมึงใช้ปืนกลเอาใช้ใช้ปืนกลเลยนะกลัวปืนพกอ่ะหายการถือว่าหายการโอเคปะ
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
อ่ะ
ห้องไอ้สัตว์
หมวกหมวกมันซื้อหมวกไม่เป็นมันซื้อหมวกไม่เป็น อ่ะดิ เดี๋ยวกูใช้ปืนปืนแบบนัดเดียวเลยนะพกนัดเดียวนะ โอเคมา เอาปืนกลเลยกูให้มันใช้ปืนกลเลยกูใช้แบบพกนัดเดียวพอ ไหนวะ อุ้ย
อุ้ยอู้ ไม่ปืนพกมั้งเพื่อนไม่น่าใช้ปืนพกมั้งเพื่อน
อุ้ย ไม่พกเดี๋ยวพกพกมาเป็นพกยาว
โอ้โห
เอาพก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 ละ
โอ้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 เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเติมเลือดอยู่ไอ้สัตว์
โอ้โหปืน โอ้
ไม่ออกวะ เย้
สองตัวแล้วเด้อ อ่ะ
เมื่อกี้ไม่นับได้ไหมวะ
เอ้ยโอมึงอย่าโกงดิ
ไม่ออกไอ้สัตว์
มึงไม่กดนะมึงกดปิดเมาส์ยัง
เออ
โอ้อ้างจังวะ อ่ะเดี๋ยวกูต่อให้กูต่อให้กูต่อให้ เดี๋ยวกูต่อให้มึงอีก อ่ะปืนพกแล้วกันนะปืนพกจริงแล้วปืนพกจริง มา เอาดีๆเอาดีๆดิเอาดีๆดิมึงเอาเอาฝีมือมึงออกมาเลยปลดปล่อยตัวเองเลย ให้เขารู้จักเลย โชว์เลย โชว์เลยเพื่อน
โอ้
เอาดิเล่นกูดิกูให้มึงก่อนกูให้มึงก่อน อุ้ย อุ้ยปั๊ม
มึงปืนพกดิไอ้สัตว์ปืนพกดิ
เอาพกก็ได้พกก็ได้เออ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยยิงไม่ออกวะ
อะไรวะ
ไอ้ปั๊มแพ้ เอาน้ำมา เอาเลยครับ
โกโกเผื่อมันเผื่อมันพุ่งกูว่าเราเดินไปตรงป่าดีวะ
โอ้มันไม่พุ่งหรอกมันกินได้ เชื่อใจเชฟดิ
คนนี้
เชฟโก้ อุ้ย อุ้ย เอ้ย อุ้ย เอ้ย ไม่กินอันนั้นนะดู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  ไม่กินโอ้ยอ้วกทำไมดูโอ้ยเป็นอ้วก แต่ประเด็น เฮ้ย
มันมีก้อนหินไอ้เหี้ย
ไม่มันคืออันนี้ไง แค่เม็ดแมงลักอะไข่มุกไข่มุกไข่มุก โอ้ โอเคขอบคุณทุกคนรับชมนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน